เล็กลงไปคนแรก
เจ้าวนเจ้าขึ้นมาอย่างไหนเจ้า
เอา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 สั้นแล้วเอา เอาสั้นเบิง
หืมสั่นยังไงสั่นเอวมึง
นู่นลงไป
เจ้าลงทีหลัง
เออบอยข่อยลงคนกลาง
เอาเหรอ
ตอนนี้เหี่ยวหยอดแล้ว
อันนี้
ตายแล้วกูบัดนี้อีหลีก็คนปวดเหี่ยวน้ำบัดนี้ย่านน้ำบัดนี้เอาเฮ็ดจังไดบัดนี้
ว้า
ลงจั่งใดวะ
เอา ไปก็บ่ถาเฮาแม่เบิ่ง
เอาถุงถุงถุงหิวกระโดดลงเลย
เจ้าเบิ่งไปก็บ่ถา
เอาพี่ตีคือว่าอุ้มเพิ่นลงน้ำเนี่ย
เอานุ่น นุ่นใจเย็นนะ นุ่น
เป็นรู้สึกจังได เอาเอาเอาเบิ่งเบิ่งไป
นุ่นไปได้ไหม
เพิ่นลง ลงไอ้สัตว์เหรอ
ตายแล้วบัดนี้กู
มาผมถ่ายให้มาเจ้าลงมา
อะ นุ่นรอพี่ด้วย
ข่อยก็ย้านเป็นคือกัน แต่ว่าข่อยบ่ย้านเด้อล่ะ
แล้วบัดนี้
เหี่ยวหลานเลย
เอา
เดี๋ยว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 
เอา
อุ้ยเหงื่อออกเว้ย
พี่วุ้น
อุ้ยพี่กลัว
เออหนู เฮ้ย
อย่ามาส่งกู
แล้วผมจะลงยังไงเนี่ยผมก็ยานเงินเลย เฮ้ยผมถือโทรศัพท์นั่นเลยเนี่ย
มาเอามา
ฮะ
มันสั่นบ่
เอาเอาไปเอาไปเอาไปไป
โอ้ตายเลยนุ่น พี่กลัว
โอ้ยคนเก็บสั้น
นี่ไงไม่ใช่ห้องน้ำเหรอ อืม ลงนี่แล้วจ้า ปลอดภัย แชมวิ่งกระโดด
อย่างนี้กันเลย
ไปไส ห่วยตีนเปล่ามันสิเป็นอิหยัง
เทื่อ
มองมองอันนี้
มองยัง
มองระบายมอง
เจ้าเคยมีฟาร์มไก่บ่เจ้าคือหัว
กิ๊กข่อย
เอาอย่า
กิ๊กข่อยไม่ฟาร์มไก่อย่าเบาดังอย่าเบาดัง
อย่าว่า
ให้
เหรอ
อย่านะ
ข่อยย่างตีนเปล่าก็ได้
รองเท้าบูทสีชมพูนะ
ให้ย่างตีน เปล่าข่อยก็ไปเขาว่าไปเราเจอขันสีชมพูบานเดียวบานนี้
เขาใส่กัน น้ำกันหยัง
โอ้ปวดเหี่ยวสงสัย
เพราะคนเนี่ยน่ะใส่ไปงูเห่าอยู่ในนั้นเฮ็ดจังได
แอบเปรี้ยว
แอบเบลแน่แนกโอ้แนกพนันนุ่นแอคชั่น
เสื้อก็สีชมพู
อ่ะหนึ่งหนึ่งสองสาม เอาใหม่หนึ่งสองสาม
เพิ่นคือสีมักแห้งเนาะ
ยก ได้แล้ว ยุ้ยจะเอาไปลงตมกับตะลิตนแท้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไป
เบิ่ง ได้ ตีนรองเท้าใหญ่กว่าตีน
ไป
มาได้เวลาแล้ว
มันรู้จ้ะย่างไปแล้วมันก็รู้รู้รู้
ได้เวลาออกบูแล้ว <laughs> ไปโหลดสิถาอยู่นี่ เอา จันไรมันติงสิไปยามเบ็ดเขาอีก ไปแล้ว
ป่าอยู่ไหนฮะ อยู่นี่บ่ป่า
นี่ครับไปเนี่ย
จะพาไปเด้อ
<laughs> มีการทำทาอีก ทำทาจังไหนเบื้องหลังเขาได้ยินบทเราโอ้ตายเลย ม่วนเสยจะพากันมายัง แซมวิ่งบอก
ครับ
คุ้มแล้ววันนี้พอแล้ว
อ๋อ
คุ้มค่าน้ำมันไปมื้อนี้ ได้ค่าน้ำมันบ่
คุ้ม คุ้มที่ได้มาเที่ยว
เออเปิดจากเราไม่เคยเห็นอะไรอย่างงี้เนาะ อันไหนบ่เคยเห็นก็ได้เห็น
จากเราบ่เคยเห็นฟาร์มไก่มันเราก็ได้เห็น
แม่น
จากเราบ่เคยเหม็นเราก็ได้
ฟาร์มหมูวุ่น ฟาร์มหมูวุ่นก็เคยเห็นแล้วนี่กำลังเคยเห็นฟาร์มไก่
จากเราบ่เคยเห็นสระ
เราเคยขี่ผ่านอย่างนี้เนาะแต่เราไม่เคยเห็นว่าข้างในมันเป็นยังไง
เผื่อผมในอนาคตผมอาจจะเฮ็ดฟาร์มไก่ก็ได้เด้ผมมาเบิ่ง
เอ้ยบอกทรงคือแต่ละเออคือแต่ละ คือคือคือ
ผมมาเบิ่งงานเด้เบิ่งงานเนาะเบิ่งว่าเบิ่ง
มาดูงานใช่ไหมมาศึกษางานอย่างนี้วะ
เบิ่งว่าเอ้าเป็นหยังคือเขาคือ ผมเบิ่งไว้ล่ะผมบ่ค่อยออก
น้ำเหม็น
เดี๋ยวผมได้เฮ็ดฟาร์มไก่
อันนี้มันเป็นหม่องเขาบันบะอ่าอ่าอันนี้น้ำเสียนะ
ได้บำบัดบำบัดมันคือ
เขาเอิ้นว่าหยังว่าแม่นบำบัดเขาเอิ้นว่าที่ สำหรับอันเทน้ำเสียบ่ฮึหยังเว้าบ่ถูกดอก
คือบ่ฮู้ว่าน้ำขี้ไก่แหละ
ฟาร์มไก่ ไปแล้วเด้อตีเล็กกับสาวนุ่น
แล้ว
พุ่นไปแล้ว
เหรอ
น้อย มันก็หักแงกแงกแงก
อะ
เขาเขา
พี่ตี
ตีเขาปลาผล
ซ้ำบ่ซ้ำซ้ำปากคอใหญ่บ่
ไว้สามารถที่ซ้ำ
อีหยังสามารถสิซ้ำ
ปลาคอใหญ่น่ะ
สรุปว่ามันหน่อยหรือมันใหญ่
ใหญ่
เอาสิ้นสุดการบันทึก
ใหญ่นี่อีหยัง
เอออ่าโอเคเจอกันใหม่สวัสดีครับ
คือเร็วเถอะวะ
ช่างอุ้ยถามว่า
แปดวะ
เครื่องยาง
ความจำบ่พอวะเนียน
นี่แหละสิ่งที่ โมโหที่สุด
พี่ตีพี่ตีโอ้พี่ตีพี่ตีพี่พี่บุญพี่บุญโอ้ไม่ใช่
อู้แซม
หืม
พี่แซมเห็นตรงไหนว่าคราวนี้แล้ว
จ๋า เออ
อันนี้เรื่องทั้งหมดแล้วเนี่ยวันนี้คลิป
อ่า
บรรยากาศดีแฮงพี่น้อง
คลิปไหน
เลือกอันไหน
อันไหนก็ได้
คลิปนี้ก็สิได้กลับบ้านแล้วล่ะ
ยาวอันไหน
อันนี้เอาอันนี้เลยพี่ตี
ฮะ
ปลาโดดออกอีกแล้วเดี๋ยวไปจับให้เขาก่อน
อ๋อนี่เอาใจเอาช็อตไหนเลือกเลือกมา
ตีบุญปวดเหี่ยว
เอาทำเอาช็อตเด็กเอาเรียนได้หรือว่า
ตี
ฮะ
อ่าเลือกเอาช็อตไหน
ตีบุญปวดเหี่ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแสดงว่า
โอ้ยหมดก่อยพี่น้องเหี่ยวเสร็จแล้ว เบิ่งแขนเป็นกัน เนี่ยรอยไหม้นี่ผิว ผิววุ่นกับห้อยไหมนี่แขนนี่ นี่ตรงนี้มันไหม้เห็นไหมมันเป็นดำๆนอกเรื่องแล้วพี่น้องสรุป มื้อนี้น่าสิบ่ได้กู้เพราะว่าเพิ่นสูบน้ำอยู่แล้วก็เครื่องยังสตาร์ทบ่ติดเนาะพี่น้องเอาไว้มาพ้อกัน คลิปหน้าว่าเราสิได้มาถ่ายต่อหรือสิจั่งใดเนาะ โอเคค่ะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ